วง
เขาเรียกว่าสาวระบงนะ
ใช่
เชิญสาวระบงเอามาโชว์ดิ
ปาริชาตินั้นไล่โดนมีแต่คนกลัวอะไรไหม วัวนอกกับวัวในนะครับของลาเอียวเนี่ยทำไมเขาชื่อลาเอียว เพราะว่าบานอกวิ่งไวบาในวิ่งเที่ยวแต่วิ่งแป๊บเดียว เลยต้องชื่อลาเอียวบ้านนอกนะครับ
อ๋อนั่นมันไม่เข้าแล้วไม่ท้องนะ
มันไม่เข้าใช่ตั้งมาจากวัวนะครับชื่อเนี่ยตั้งทีหลัง
นะครับใครทำกุญแจรถหายนะครับมารับได้ที่ผมนะครับมีคนเจอมานะครับ เริ่มแล้วครับ
เชิญ เป็นยังไง
ออก ไปแล้วดู
ออกแล้วจะเข้ามาเลยนะครับ
แซงนะแซงนะ
โอ้ยไม่เกิน5 รอบ ไม่เกิน5 รอบ
เอาหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบเฮ้ย
ยังไม่แพ้
ทำไมเฮ้ย
ยังไม่แพ้
มันไล่เรียบเลยชิบหายแล้วมันไล่
ยังไม่แพ้ ไปต่อได้แล้วเอาละ
โอ้โห ยังสู้นะ
ผ่านไม่ไหลผ่านไม่ไหล
โอ้โหทันแล้วจัดวีมาสามน้องไปเลยฮะเอาจะสู้ไปขึ้นมาใหม่ครับตอนนี้ครับ
เอาละครับสองรอบ
สองรอบ
สองรอบแล้วนะครับ
สองรอบแม่ใจสู้ดีนะครับ
บานอกต้องวิ่งแบบใส่ขานะ
อะไรก็เกิดขึ้นกับบาสามทุกทีเลยฮะ
สองรอบนะครับ เฮ้ยมันเป็นอะไรนะ
มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อะดิมันไร้เลี่ยม
สองบานแล้วครับ สามรอบ
สามรอบ
สามรอบแล้วครับ
สามรอบนะครับคานเริ่มเสาให้นอกมาแล้วตอนนี้นะครับเฮ้ยแทงสี่แทงห้าเลย
สามรอบผ่านแล้ว
เมื่อสักครู่นะครับมาสามดอนนะครับโดนลากไปโอ้คงจะมาหน้าดูนะครับ
นี่มาดูจิ๋วจิ๋วเขาเรียกจิ๋ว
จิ๋ว
จิ๋วพิเศษ
มาดูฝาแฝดเนี่ย
มาดูฝาแฝด
มาดูฝาแฝดไอตัวนอนเนี่ย
สี่รอบ
โอ้ยสี่รอบ สี่รอบ
สี่รอบนะครับ
ลูกชายนะครับลูกชายธวัชชัยนะครับสุรเชษฐ์ธวัชชัยเฉลิมกุลนะครับในชุด บรรลัยเลี่ยมใช่ไหม
สี่รอบผ่านแล้ว
ใช่แฟนนะ เฮ้ยทำไมอ่ะโอ้ยสี่
เอาห้ารอบ
ห้ารอบ ห้ารอบ
ห้ารอบแล้วครับ
แหมคานวิ่งเลยนะครับนี่มันจะทำให้ ทั้งทีมนะครับสามารถได้มากรอบขึ้นนะครับ เฮ้ยดูคนเกียร์จะทันกันไปวะเฮ้ย
ห้ารอบผ่านแล้ว
ห
เอาหกรอบ
กรอบ
หกรอบแล้วครับ
หก รอบ หกรอบผ่านไป
หกรอบแล้วครับ
เป็นยังไงครับ
โอ้โห ดูดิปราสาทก็เห็นเลยครับ
ขาน ขานเล่นแล้วขานเล่นแล้วเป็นไงมึงไม่ดูนอกมาเลยเฮียจะนอนอยู่แล้วมาเลยโทษขอโทษนะครับธิดานะครับขอโทษโอ้ยแม่
เจ็ดรอบ
เจ็ดรอบ
7 รอบนะ
7 รอบกี่รอบเนี่ย
7แล้ว
7 รอบแล้วเป็นยังไงครับอีก24 วิ23 7 รอบ ขาแรงแล้วขาแรงแล้วขาแรงแล้วเป็นยังไงเป็นยังไง
เอา8 รอบ
8 รอบไหลแล้วบอกชิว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 
8 รอบแล้วเร็วดิไปเร็วดิ
8 รอบจะได้ไหมจะได้ไหมอีกนิดเดียวแหม8 รอบ6 วิ6 วิเป็นยังไงทันไหมทันไหม
เร็วดิ
ทันไหมนิดเดียวทันไหมทันไหมทันไหม
ขาดูจิ้วจิ้วเขามั่งได้8 รอบกันนะ
ได้กี่รอบนะ
8นะ
8 รอบบาคาน ผู้ใหญ่แหวนบานดวง FC ได้8 รอบครับ ก็ เก่งไล่ประดาว น้องขาม FC มาไกลนะครับเราก็ให้เกียรติเขาหน่อยนะครับจากเพชรบุรีนะครับ ไม่ได้ไปนี่ว่า น้องขามไม่ไปต้นตาลมาเปล่าครับ อ๋อ ส่องเปิด ฝ้าเล่าเลย
เปิดฝา
โอ้ <laughs> บไลเลี่ยมนะครับทีมงานหนองขามรุ่นหนองขามนะครับ
มาจากทีมงาน เพชรบุรี
อ้าว
เข้ามาโชว์ให้ดูนะครับ
น รงค์ฤทธิ์
แต่ก็แข่งขันด้วย
บไลไฟ
เอานะครับพี่เลี้ยงสร้างคนพร้อมและยกมือนะครับ
บาคาน เก่งไล่มะนาว น้องขามเพชรบุรี FC
พร้อมแล้วยกมือนะครับพี่เลี้ยงพร้อมแล้วยกมือนะ
เชิญ
ออกไปแล้วนี่ดูนะครับ
ครับก็
นี่ของจริงของจริงเลย
มาดู ของจริงนะครับไม่ใช่ของแท้ บไลเลี่ยมอ่ะนะครับ นี่ดูเขาวิ่งนะครับ
ดูนะครับฟางนะครับฟางนะครับเอาหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
หนึ่งรอบนะครับ
หนึ่งรอบ
พี่น้องข้างหลังถอยให้ฟางนะ
เฮ้ย
ให้เขาวิ่งได้สบายนะครับ
หวยออกอะไรนะ
โอ้ยออกอะไรแล้วหนึ่งรอบแล้ววะ
อ๋อเหรอบไลเลี่ยม
สองรอบ
สองรอบ
สองรอบผ่านไปแล้วครับ
สองรอบ นี่แบบวิ่งแบบชิวๆนะครับนะ ดูจัก
ดูนะครับ
แม่
นี่ของจริงแน่นอน สามรอบ
สามรอบ สามรอบ
สามรอบผ่านแล้ว
สามรอบครับตอนนี้ใช้เวลาไป1 นาที นะครับ
สามรอบผ่านแล้วครับ
มาชมกันต่อครับตอนนี้ครับนะเก่งไล่มะนาว
เอาสี่รอบ
สี่รอบ
ดูเงาะป่ากับกำไห่นแล้ว
สี รอบฮะ
เงาะป่ากับกำไหน
อ่ะก็ปากอยู่ทีมมึง
สี่ผ่านแล้วครับ
ทีมปาคาดนะครับเพชรบุรีนะครับที่ไปมานะครับ แหม เฮ้ยกี่รอบเนี่ย
5 รอบ
5 รอบ5 รอบ
5 รอบผ่านไปแล้วครับ
ใช้เวลาไปครึ่งทางนะครับ
บอกแล้วแล้วครับเงียบกันหมดเลยทีเดียวเจอของจริงก็แล้วละ
5 รอบนะครับ
เอา6 รอบ
6 รอบเฮ้ยเอาต่อคนนั้นใส่กางเกงลายผิดป่ะนะบาสาบอีกแล้วอะกูว่าเดี๋ยวก็นอนอีกเป็นไรเรียบเลยโอ้โห
บาสามอีกแล้วใช่ไหม
ชอบใส่กางเกงแปลกๆบาสาบนี่เป็นไร
6 รอบผ่านแล้ว
6 รอบ
เอา7 รอบ
7 รอบเฮ้ยใช่เปล่า
7 รอบแล้วครับ
7 รอบนะครับตอนนี้นะครับ7 รอบนะครับ
บาสามทำท่าอีกแล้ว
ทำไมทำท่าอะไรอะลำหรือว่าอะไร
เราดูดิใส่กางเกงผิดสี
ไหนอะ เฮ้ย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 อย่านะอย่านะโอ้ยไม่ใช่นี่เขาวิ่ง
8 รอบ
นี่ส่งเขาเหมือนทหารเลยนะ
8 รอบผ่านแล้วครับ
8 รอบ8 รอบ
8 รอบผ่านไปแล้ว
8 รอบแล้วครับจะขึ้นระดับหนึ่งได้ไหมนะครับจะขึ้นระดับหนึ่งได้ไหมครับ
8รอบแล้วครับ
8 รอบ
เอา9 รอบ
เอาตอนนี้นำมาเป็นระดับหนึ่งนะครับ9 รอบนะครับ
9 รอบนะครับเร่งเลยครับพี่เลี้ยงเร่งอีกหน่อยครับ
9รอบแล้ว 10 รอบจะทำได้ไหมทำได้ไหมทำได้ไหมได้ไหมได้ไหมดูดิดูดิ
อยากทำได้ไหม 9ผ่านแล้วครับได้ไหม
ดูยังโอ้โห
ไม่ทันครับไม่ทันโอ้ได้แค่9รอบ
ไม่ทันนะครับได้9 รอบครับมาที่หนึ่งครับ เก่งไร่มะนาว ตอนนี้มาอันดับหนึ่งนะครับเก่งไร่มะนาว9 รอบนะครับ เชิญจ้า นะครับออกมาแล้วครับตอนนี้ครับ
ดูทีนี้โอ้สอจนัทนะสอจนัทด้วยอะ สอจนัทนะ
ที่ไหน
ที่นี่นะจะที่ไหนล่ะ
ไหนโซโจนัท
ลาดข้ามาดิ
มองอยู่เนี่ย อ๋อ ตาลไปส่งเราป้าลองไปดูรถซ่าไอ้บันไลโอ้
ไปดูที่ไหนนะ
ถนนต้นตาล
อ๋อ
แล้วฟ้าเราจะกลับมาได้2 อาทิตย์จะได้กลับครูแอนว่าจะให้กลับโอ้โห เป็นไรเหลี่ยม
ทีมงานมอน้อยดูนะครับตรวจเช็คสภาพตรวจเช็คสภาพเครื่องนี้เฮ้ยบาสามใส่เกง14มาดูดิ
ดูดิบาก็วิ่งดีบานอกก็วิ่งดี
พี่เลี้ยงพร้อมไหมครับพี่เลี้ยง3 คนพร้อมแล้วยกมือนะลองมาเดินเช็คดูก่อนครับ ว่าคนวิ่งพร้อมไหมพร้อมนะครับ
เชิ
ออก
ญ
ไปแล้
โอ้โห
ว
ออกไปแล้วแล้วเมื่อไรจะเข้าอ่ะ
เดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวแป๊บ
มาดูรอบแรกที่เขาว่าทำเวลาเท่าไหร่นะครับเป็นยังไง บาครับเอาคนเจียบตัวนิดเดียวเองนะ
ฝากนะฝากนะครับฝากนะให้วิ่งสบายนะครับ หนึ่งรอบ
อ๋อทำเวลาไป17 วินะครับรอบแรกนะครับ1 รอบ
หนึ่งรอบแล้วครับ
แรกๆก็เวลาดีแล้วครับ
โอ้ชุดนี้แอบซ้อมอยู่
ที่ไหน
ที่เป็นภาษาอย่างนี้
แบกสับปะรด
แบกสับปะรด
บไลเหลี่ยม
สองรอบ
2 รอบ
สองรอบแล้วครับ
2 รอบ
บานอกต้องวิ่งนอกเส้นขาวนะครับ
มา
สองรอบแล้ว
รู้สึกว่าเส้นขาวก็จะลบไปแล้วนะครับ FC เดี๋ยวเส้นเขียวมั่ง
สามรอบ
สามรอบ สามรอบ
สามรอบแล้ว
สามรอบครับใช้เวลาไปไม่ถึงนาทีนะครับถ้าตีคร่าวๆก็จะประมาณ9รอบนะครับแต่วิ่งไปมันจะช้าไปนะครับ FC ครับ
สี่รอบ
สี่รอบ
สี่รอบผ่านแล้วครับ
สี่
ดูสิทธิ์หลวงพ่อพานครับมั้ง
รอบ ต้องใช้วิชาซะแล้วย่นระยะทางดิ
ย่นระยะอีก
ได้ดิที่หลวงพ่อพานนะหลวงพ่อพานเขามีวิชานะครับ
สี่ผ่านไปแล้วครับ
ย่นระยะทางได้ เฮ้ยย่นระยะเลย วิ่ง
ห้ารอบ
5 รอบวิ่งจัดคนเดียวไปเลย <laughs> มันไรเรื่อง5 รอบ5 รอบ
ห้ารอบผ่านแล้วครับ
ดูซิว่าจะขึ้นอันดับหนึ่งได้เปล่าครับสำหรับศิษย์หลวงพ่อพานนะครับ
ห้ารอบผ่านไปแล้ว
อันดับหนึ่งก็เก่งไรมะนาวนะครับ 9 รอบ
ว่าไงน้ำนายโยง
5 รอบ
เอาหกรอบ
6 รอบ
หกรอบผ่านแล้วครับ
6 รอบ แม่เวลาดีครับทำเวลาดีมากนะครับ
เวลาดีครับเล็กเลยสิครับพี่เลี้ยง
3 รอบ1 นาที2 รอบ6 นาทีเอ้ยไม่ใช่
หกรอบแล้วครับ
6 รอบ2 นาทีนะครับ ทำเวลาดีมากนะครับรอบละ18 นาทีไอ้18 วิ
7 รอบ
7 รอบ
7 รอบผ่านไปแล้ว
7 รอบ
7 รอบผ่านแล้ว
เอาเสมอได้9 รอบหนูเสมอ9 รอบ เสมอ9 รอบ
7 รอบแล้ว
<laughs> บอก อ่ะโอ้ยเริ่มแฟงเว้ย
เอา8 รอบ
8 รอบ
8 รอบแล้วครับ
8 รอบ ดูซิว่าจะทันไหมครับ FC ครับมานับถอยหลังกันมาถอยหลัง
8 รอบแล้วครับเร่งสิครับรออะไร
8 รอบแล้ว จะได้ไหม
เร่งสิครับ
จะได้ไหมจะได้ไหม
จะทำได้ไหม
เร็ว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 อีกเร็วอีกเร็วอีกเร็วอีกนิดนึงอีกนิดนึงอีกนิดนึงโอ้โห
เอา 9 รอบ9 รอบครับ
9 รอบ มาขึ้นมาตีเสมอกับทีมเก่งไล่มาแล้ว9 รอบครับอันดับหนึ่งเราอันดับหนึ่งร่วมกันครับ9 รอบศิลปพานครับ ไม่น้อยหน้าคุยบุรีครับ
ว่าบอกแล้วสิหลวงพ่อพานย่นระยะทางนะ
ไปย่นตอนไหนวะไม่ได้มองเลย
อย่ามองไม่ทันหรอก
กระพริบตาแป๊บเดียวหลับ
ทีนี้นางรำเชิญครับส่งผลงานเพลง
ก็ เอาละวงนะครับ FC อยากจะเต้นรำวงอะไรเชิญ โอ้ จ้า ก็ลำวงครับมาจากไปชาตินะครับไปชาติไล่บนไปชาติ
แบน มา ลาแซ่แล้วก็เลโอฟาร์มแล้วก็ทีมงานเราสปูนเตรียมไว้นะครับ
ทีมกำนันบอลนะครับ
ทะเบียนรถบอใบไม้มอม้านะครับ9864ประจวบนะครับขยับรถด้วยครับ บอใบไม้มอม้า9864ขยับรถด้วยนะครับประจวบนะครับ
บน9864นะครับ ขยับรถด้วยนะครับ FC ครับ โย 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 เนี่ย ติดตามไปเลยนะครับ วัยรุ่นชนบทสำเนียงเนอบ้านลาดไร่สะท้อนนะครับเพชรบุรี FC นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ส่วนของผมไม่ต้องติดตามนะครับเพราะว่าเรื่องติดตามแล้วมันละเอียด
9เตรียมไว้นะครับ
ลีโอฟาร์มนะครับมาจากไหน
เลโอฟาร์มน่าจะมาจากทหาร
นี้ด้วยนะครับ
แล้วก็ทีมงานเลโอฟาร์มเตรียมไว้นะครับ
ทีมต้นสังกัดนะครับ
แล้วก็ไปทีมงานเราตะปูนเตรียม หัวหน้าเผาไม่มีนะหัวหน้าเผา
ทีม อันนี้ทีมต้นสังกัดของผมนะครับฝากวัยรุ่นชนบทสำเนียงเดอด้วย <laughs> ฝากด้วยนะครับโอ้โหมันไรเยี่ยม
อันนี้สำหรับรายการ
แล้วไอ้คนนั้นใครนะไอ้กางเกงขายาวนะ
ผู้สนับสนุนนะครับ อดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับ มานพตั้งบริบาลจิตหรือสจตีเรานะครับ สนับสนุนสถานที่สายมาแล้วครับ แล้วก็ผู้ใหญ่บิ๊กเสาไฟนะครับ8ต้น
นะครับ
เดินเช็คลูกน้องตัวเองได้นะครับ ขอบหลานฟังนะ พี่เลี้ยง3คนพร้อมแล้วยกมือนะพี่เลี้ยง3คนข้างในพร้อมแล้วยกมือนะครับ ออกไปแล้ว
รถนะครับทะเบียน 8059 นะครับ 8059 นะครับช่วยขยับรถด้วยครับ 8059 ครับ 8059 ช่วยขยับรถด้วยเฮ้ยไอ้บังมึงเตรียมทีมมาวิ่งชมวิวหรือว่าไงวะ
ดูนะครับ งานกำนันบอล เอาหนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ หนึ่งรอบ
หนึ่งรอบพาแล้ว
นี่นะครับมันเป็นแท็กติกการวิ่งโบราณไอ้คนลานนะครับ สามารถนะครับช้าๆได้นะครับแต่ว่ามันจะช้าเกินไปปะวะเบลาเรียบเลย หนึ่งรอบ
สองรอบ
สองรอบ
สองรอบผ่านแล้วครับ
สองรอบ ช้าไปหน่อยเด้อ
ทีมงานกำนันบอลบางโอแล้วครับสองรอบแล้ว
สองรอบครับตอนนี้ครับนะ บาคาบางโอกำนันบอลนะครับสองรอบนะครับ สองรอบ สองรอบ
สามรอบ
สามรอบ สามรอบ
สามรอบผ่านไปแล้วครับ ยังคงจังหวะดีอยู่นะครับ
คุมไว้ก่อนคุมไว้ก่อนโค้ชก็บอกไว้เดี๋ยวเร่งตอนปลาย
เล่นต่อไปนอนพอดี
ตอนที่หมดแล้วอ่ะ โอ้โหบัลไลเยี่ยม สามรอบตอนนี้ครับ
สี่รอบ
สี่ รอบ
สี่รอบผ่านแล้วครับ
สี่ รอบ
บานอกต้องวิ่งนอกเส้นขาวนะครับสี่รอบแล้ว
สี่ นะครับมีโอกาสได้แปดรอบ
สี่รอบผ่านไป
เฮ้ยบาขาบาคนเกมเป็นไรอ่ะ อ๋อไม่เป็นไร
ห้ารอบ
ห้ารอบ
ห้ารอบผ่านแล้ว
ห้ารอบห้ารอบของตอนนี้ครับนะ
ห้ารอบแล้วครับ
มาชมเราครับ บาคากำลังบอลนะครับ
แล้วบังโอไปไหน
บางโอยืนเป็นโค้ชอยู่วันนี้ครับนะ
อ๋อยืนเป็นโค้ชอยู่ใช่ไหมอ๋อ
เริ่มแล้วครับเริ่มเร่งแล้วครับ
เอาหกรอบ
เริ่มเร่งแล้วเป็นยังไงแม่
หกรอบแล้วครับ
หกรอบหกรอบ
หกรอบผ่านแล้ว
เร่งเลยดิเร่งเร่งหน่อยหกรอบ
เจ็ดรอบ
เจ็ดรอบ
เจ็ดรอบผ่านแล้ว
เจ็ดรอบ เจ็ดรอบตอนนี้กับตามาชมกันต่อ
เจ็ดรอบแล้วครับ
จะได้แปดรอบไหมจะได้ไหมจะได้หรือเปล่า
จะทำได้ไหม จะทำได้ไหม
จะทำได้หรือเปล่า ขอโทษนะครับที่เคลียร์หน้าตา
เจ็ดรอบแล้วครับ
เจ็ดรอบเฮ้ยเร็ว แปดรอบเอาไม่น้อยหน้าเข้าแล้วแปดรอบมันไหลเรือเลยแปดรอบ
เอาแปดรอบนะครับ
โอ้โห ได้เท่าไหร่ครับ
แปดรอบครับ
ขออีกสองสาวได้ไหมทีมผมเอง
ออกคอยเศร้าๆก็ต้องสิ้นเดือนวันนี้ดิ
โอ้โห เอา บาขากำลังบอลบางโอและบาคุบุรี แปดรอบมาที่สองครับ
ทีนี้ก็ออกเลโอฟาร์มเตรียมเลยครับเลโอฟาร์ม เลโอฟาร์มเตรียมเลยครับ
ตอนนี้นะครับที่หนึ่งนะครับมีสองทีมเก้ารอบนะครับแล้วก็ที่สอง
เลโอฟาร์มแล้วก็ไปเบอร์ 9ก็ทีมงานน้องตะปูนนี่ทีมนี้น่ากลัวทีมงานน้องตะปูน
เรื่องเขาบอกเพิ่มเนอะ เฮ้ยถ้าที่หนึ่งร่วมกันไม่ได้นะแบ่งไม่ถูก ถ้ามันเท่ากันไปเรื่อยเรื่อยๆไม่ปีหน้าเลย
มันก็ต้องเช้าดิ
ไหวไหมล่ะ
มันอาจจะเขามีกติกาอยู่แล้วในสนามอะ
โอ้ ใช่ป่ะ มังกรแดนใต้นะครับ โอ้ ใต้หัวลานแล้วครับ
ไก่
ไก่โอ้ ลาน
ไม่ใช่
เอาไปชนพี่หรือว่าไงครับผมเนี่ยฮะ บไลเลี่ยมเดินไปเอาน้องคนไป
ไอ้พวกที่สอบต่อสออีสอสอให้ไปวิ่งเนี่ยพวกนี้ไม่ค่อยขี้เกียจนะเดี๋ยว
อ๋อ บไลเลี่ยมเลย ขับไม่เป็นนะ อ๋อ บม7554ประจวบคีรีขันธ์ครับขยับรถหน่อยฟาร์มนะครับโคเซฟาร์มนะครับเพาะไก่นะครับราชาปลาก่อยนะครับสามเอียวเฮ้ยไม่ใช่คนละที่ดีว่าเฮ้ย นั่นมันประจวบ
ใช่ ถ้าพูดถึงเรื่องไก่ชนก็ต้องฝากทีมงานนี้ไว้เลยแล้วครับโกเซนฟาร์มครับมังกรแดนใต้นี่
นี่อะไรใครเป็นหนี้โอ้ยไม่เคยเป็นหนี้ใครครับไม่ต้องมาหนี้เขา
พอไปตีไก่ไปนี่หมด
โอ้โห บางโลจะรีบกลับนะรอกูด้วยฮะ ถนนต้นตาลทิ้งเราได้อะโอ้โหพอได้กันก็เอาแม่งทิ้งเราเลยโอ้ บไลเลี่ยม ระบบสำเนียงเหน่อบ้านลาดไร่สะท้อนเพชรบุรีด้วยครับฝากติดตามด้วยครับนะสำหรับผมไม่ต้องติดตามครับเพราะเจ้าหน้าที่เขาตามแล้ว
พอใส่ไฟนะครับใส่ไฟนะดูนะครับ
ให้ต้องใส่ไฟครับ FC ครับ
เช็คความเรียบร้อยให้แน่นอนก่อนนะครับ
ทางไหน3คนนะครับ
ขอบลานถอยนะครับถอยให้ฟ้างนะครับ ถอยให้ฟ้างเลยนะครับเพราะว่าคนข้างนอกจะได้วิ่งได้สบายนะครับ
FC นะครับเพราะว่า
อย่าบีบเข้าไปอย่าบีบเข้าไป
ขานเขาแรงนะครับถอยฟางเลยนะครับ
ฟางได้นะครับฟางนะถอยให้ฟางเลยนะครับ พี่เลี้ยงพร้อมไหมพร้อมไหม ออกไปแล้ว
เข้ามาแล้วมาแล้วเรียบเลยโอ้โหออกมาแล้วครับ
ดูทีมงานเลโอฟาร์มครับ
บาคาโกวิ่งดี บาคาเลโอฟาร์มนะครับบานอกกับเลโอฟาร์มเหมือนกันนะครับ
หนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
หนึ่งรอบแล้วครับ
หนึ่งรอบ นะครับก็วิ่งชิวๆสบายๆนะครับสไตล์เลโอฟาร์มนะครับ
สองรอบ
สองรอบ สองรอบใช้เวลาไป38 วิ บันไลเลี่ยมเลยไม่ได้มองหรอกเหลือบเอา <laughs> สองรอบครับตอนนี้ครับมาชมกันต่อครับสำหรับ
ฟังนะครับฟังนะเจ้าจะได้วิ่งสบายนะครับไม่ต้องขยับสบาย
ขับหลานฟ้าครับขับหลานฟ้าหน่อยขับหลานฟ้าหน่อย
สามรอบครับ
สามรอบครับไม่ถึงนาทีครับได้สามรอบครับตอนนี้ครับมาชมกันต่อครับ
ฟังนะครับฟังนะ
ฟ้าเลยครับ
สามรอบผ่านแล้วครับ
สามรอบ สามรอบครึ่ง สามรอบ
สี่รอบ
สี่รอบ
สี่รอบผ่านแล้ว
สี่รอบนะครับไก่ชนนะครับเชิงดีตีหนักรักเดิมพันรับประกันโดย บไลเลี่ยม สี่รอบ
สี่รอบผ่านแล้ว ห้ารอบ
ห้ารอบ
ห้ารอบแล้วครับ
ห้า รอบ ตอนนี้ห้ารอบแล้วครับตอนนี้นะ
ห้ารอบผ่านแล้ว มังกรเดินใต้นะครับดูของกล้องโอ้ฝา
เฮ้ยเฮ้ยตักลืนตักลืนด้วยเฮ้ยมืนแล้ววะ นะครับรู้สึกว่ารอบนี้ช้าไปนิดนึงนะครับ
เอาหกรอบ
อ่ะ2 นาทีได้6 รอบนะครับก็คร่าวๆนาทีละ3 รอบน่าจะได้9 รอบนะครับ
หกรอบแล้วครับ
ดูที่ว่าจะขึ้นอันดับหนึ่งคนเดียวได้ไหมทีมเดียวได้ไหมนะครับ
เจ็ดรอบ
7 รอบ
เจ็ดรอบผ่านแล้วครับ ทำเวลาได้ดีนะ
7 รอบ
เจ็ดรอบแล้วครับ
เสมอ8 รอบเสมอ8 รอบ
เจ็ดรอบผ่านแล้ว8 รอบ
8 รอบ8 รอบ
แปดรอบแล้วครับ
จะไหลได้จะได้ไหมจะได้9 รอบไหมจะได้ไหมจะได้ไหม6
เลขเก้าเลขเก้าครับเลขเก้าเลขเก้า
5 4 3 2
ได้แค่แปดรอบนะครับ
ผู้ตัดสินด้านล่างบอกว่าไงเป็นยังไง กูมองไม่เห็นกูไม่ตัดสินหรอก8 รอบเลโอ ฟาน8 รอบครับตอนนี้ครับโอ้โห ทีแรกก็มาดีนะครับแต่ว่ามาแผ่วปลายนิดนึงนะครับเชิงดีตีหนักรักเดิมพันแต่ว่าวันนี้นะครับได้8